อ่ะ
ดีครับ ขอสามคำ สำหรับสิ่งที่ผมจะพาไปดูต่อไปนี้ จบ ตามข้าพเจ้ามา
อ้าว
ไปไหนเฮ้ย
สามคำคืออะไรล่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเดินพาเดินไปดูเรื่อยๆ
โอเคครับโอเคครับ
อันนี้ก็สบายๆตอนนี้ ทาง ทีมงานกำลังจัดเตรียม สถานที่ให้กับ วี พี จากฮอลลีวูดอยู่ครับ ว่าง ก็เลย
เอ่อเป็นงานเป็นงานอะไรครับ
พอดีพาดาราฮอลลีวูดมา เที่ยว เกาะยาวน้อยพังงา
ที่
เมื่อวานไปรับจากภูเก็ตมาเดี๋ยวเดินดูชม
อ๋อ
ตอนนี้ อุ้ย ไงวะเนี่ย อืม นี่เป็นพื้นที่ของอีก โรงแรมหนึ่งซึ่งไม่ใช่ของ Six Sense Six Sense อยู่ฝั่งนี้หรือว่า Six Sense วะ ไม่รู้ว่ะไม่ใช่คนแถวนี้อ่ะขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
ไม่ใช่ Sixth Sense โอ้โอ้โหโอ้โห
เหมือนโดนเหมือนเดินทางสำรวจโลก
สำรวจโลกไปกับ กาดาฟี่
มากันแล้ว ตามมาครับ
งั้นก็สำรวจโลกไปกับมิสเตอร์กัสครับกัส โอ้โห จะชันไปไหนเนี่ย
เมื่อยวะเฮ้ย
แต่ไม่ทราบว่าตอนลงนี่มีฮอมารับเราใช่ไหมครับ
ก็ ทางลงฝั่งนู้นมันจะมีเชือกให้ไต่ลง เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการไต่เชือกลงทางดิ
อ่ะโอเคครับ
สดชื่น
แต่ชุดพิธีกรนี่เป็นชุดที่เท่มากนะครับ
เท่เลยครับดูเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านหน่อยครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ฉัตรชัย เหนื่อย
เอา
หงแพง ครับท่านครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับ ดีๆดีเออยังนี่อยู่ ก็
ใช่
ตอนนี้ครับจะได้เห็นนี่นะ ท่าน
เรื่องท่านเหรอ
ก็ แป๊บหนึ่ง เหนื่อย ก็เดี๋ยวเราไปดู อยู่รอบๆเกาะมา
อ่าครับ อือหือ สวยงามมากครับ โอเคครับ
มอนนะ ซึ่งณจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้
อ่า
ณจุดที่ผมยืนอยู่นี้ไม่ใช่จุดที่สูงสุดของ เกาะยาน้อยนะครับ ของ Six Sense นะครับแต่นี่เป็นจุดที่สามารถที่จะมองเห็น location เกาะถ้าจะมองไปจะเห็น มีเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่เต็มไปหมด แต่ไม่มีเกาะเมียกิน
เฮ้ย
เพราะยังไม่มีเมียเฮ้ย
เฮ้ย อันนี้คือยังไงครับถ้าเกิดว่ามีคนสนใจก็คือติดต่อได้เลยป่ะครับ
ก็ ติดต่อได้เลยครับแต่ไม่ใช่กับผมนะครับกับใครไม่รู้
<laughs>
ถ้าต้องการ security จัดให้ครับ
ตาย
รับงานทั่วราชอาณาจักร โอเคครับดูครับบรรยากาศเมื่อช่วงกลางวันผมก็ได้ทา พาท่านคณะฮอลลีวูดไปที่ต้นไม้ใหญ่
ครับงานของท่านคณะฮอลลีวูดนี่ถือว่าใหญ่ที่สุดหรือยังครับที่เคยทำมา มีงานไหนเอ่อ อีกอื่นๆที่ประทับใจมั้งครับหลายหลายๆงานที่ผ่านมา
อืม ก็งานที่ผมชอบสุดก็ติดตามนักบอล จากพรีเมียร์ลีกครับ อ่าตำนานอย่างเช่นเอียนรัตเงี้ยคุณรู้จักไหมครับ อันนั้นงานที่
อ๋อเอียนรัตครับ ตำนานของ
ผมเคยผ่านมาแล้วครับแต่งานต่อไป
เอ่อ
Manchester United in Thailand
ว้าว
Invitation in Thailand
ว้าว เออ
ก็ดูเองนะครับดูว่า ว่าทำอะไรกัน
สวยงามมากครับสวยงามมากครับช่วงนี้
อืมโอเค ขอต่อไหมมันก็จะ
โอเคครับ
ลานตรงนี้สุดยอดนะ นี่ถ้าพวกเรามานั่งนะ เนี่ยถ้าบรรยากาศอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกเราตอนเนี้ยถ้าไม่ on duty เนี่ยจะทำอะไร ครับ
กินเหล้า
โอเคกินเหล้า โอเค
กินเหล้าหลีสาว เออ
เฮ้ยไปดูฝั่งอื่นไหมไปดูที่บน
<laughs>
ยอดเขาไหม Hilltop ไหม Hilltop เหนื่อยนะ Hilltop เหนื่อยนะ
โอ้เอ่อ เหนื่อยไหมครับพี่กรณ์เหนื่อยไหมครับ
ไม่ถ้าไป Hilltop มันเหนื่อย
อ่า
ผมขออนุญาต <coughs> จบเบรกนี้
อ่าจบเบรกนี้ครับ
แค่นี้ก่อนเพราะว่า หิวด้วยเหนื่อยด้วย
อ่าโอเคครับงั้นต้องขอลาท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ที่เบรกนี้ครับสวัสดีครับ